ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ มื้อนี้นะคะ ขอ ต้อนรับสู่นี่ล่ะ Channel นะคะเนาะมื้อนี้มีของแบบว่าสีสันนะคะ สีสันมาฝากเพื่อนๆนะคะ มาเรียนรู้นะคะ เกิดจาก ความชอบส่วนตัวนะคะ คนฮักต้นไม้นะคะเอามาอวดเพื่อนๆอีกแล้วค่ะอันนี้มื้อนี้ก็สิมา Gymno นะคะบ้านเฮาคนไทยเอิ้น Gymno นะคะ Gymnocalycium นะคะเป็นพวกตะบองเพชรนะคะนะพวก cactus ตะบองเพชรนะคะนี่ให้ดีนะเบิ่งสีสันนะคะมักนำบ่ค่ะนะคะ สีชมพูเข้มสดใสนะชมพูออกแดงต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะสีเหลืองเหลืองสวยสวยมากค่ะสีม่วงคือสีของเขาสวยมากๆเห็นแล้วแบบว่าดึงดูดใจมีเสน่ห์ในตัวของเขานี่คือยิมโมนะคะ มื้อนี้ก็เลยอดบ่ได้นะคะมาฝากเพื่อนๆนี่เฮากำลังสีมาเพาะนะคะจัดเพาะลงกระถางนำกันนะคะจัดกลุ่มให้เขาค่ะสวยงามนะคะ นะคะเลยเอามาอวดอดบ่ได้ที่สิอวดเพื่อนๆเพราะว่าปกติแล้วเฮาสิบ่ค่อยอ่าเขาอัดคลิปในพวก cactus นะคะ แต่ว่าเฮาก็มีหลายอยู่บ่แม่นมีนิดหน่อยแต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาเฮาบ่เฮาก็เพิ่งเรียนรู้นะคะเฮาก็เลยบ่ค่อยได้ออกมาแต่ว่าอันนี้ด้วยความมักในสีสันของเขานะคะเฮาก็อดบ่ได้นะคะที่สิเอามาอวดเพื่อนๆนะคะหลังจากเฮาเฮ็ดแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาต <laughs> อันนี้เฮาเพาะเรียบร้อยแล้วขอเอาหินนะคะก้อนหินนี้เฮาได้มาจาก Garden Center ด้วยค่ะเด้อไปหาเอาถ้าผู้ใดปลูกพืชในบ้านนะคะอ่ามันเป็นการป้องกันนะคะป้องกันตรงที่ว่าบ่ให้ฝุ่นกระจายนะคะบ่ให้น้ำกระเด็นบ่ให้ฝุ่นกระจายยามรดน้ำนะคะน้ำก็บ่กระเด็นนะคะและฝุ่นก็บ่กระจายออกจากกระถางนะคะและที่สำคัญนะคะสามารถที่สิบล็อกต้นไม้ของเฮานะบล็อกให้เขาแน่น ให้ยึดนะคะบ่แม่นยึด <laughs> บ่แม่นบล็อกนะคะยึดให้เขาแน่นขึ้นนะคะนี่คือเฮา การใส่ฝุ่นนะใส่ดินนะคะก็คือดินพวก cactus นะคะซึ่งคลิปที่แล้วนะคะเรามีคลิปที่ผ่านมานะคะการใส่ ดินของ cactus ดินพิเศษนะคะมาในการปลูกนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ นะคะใส่ก้อนหินอย่างสวยงามนะคะเป็นของขวัญก็น่ารักนะคะเป็นของฝากก็ดีนะคะอันนี้ก็เอามาโชว์เพื่อนๆนะคะเพราะว่ามื้อนี้อากาศร้อนนะใส่ถุงมือแล้วโอ้ อบอ้าวนะคะ นะคะกะอดบ่ได้นะคะที่เสียมานะคะฝากเพื่อนๆมื้อนี้นะคะโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะนะ นะคะสีสันของเขานะคะ โอเคนะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะถ้าคิดว่า คลิปนี้นะคะมีประโยชน์และชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะถ้ามีหยังอยากถามเฮานะคะอยากปรึกษาบ่ว่าปรึกษาอยากเรียนรู้ไปนำกันนะคะก็อย่าลืมเมนลงข้างล่างด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งคลิปของเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ